ตอนที่ 1127 เมื่อฟังจากคำพูดของนางแล้ว เขาก็ได้แต่ผงะไปพลางส่งเสียงออกมาว่า ไปกับข้างั้นหรือ เพราะถึงอย่างไรหย่าเอ๋อก็เป็นหญิงสาว ดังนั้นคำพูดแบบนี้จึงได้ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจไม่น้อย หย่าเอ๋อได้หันมาออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับพูดว่า ได้หรือไม่ มันเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้บรรพบุรุษที่หนึ่งได้ร้องขอให้นางอยู่ข้างกายหลินเทียน ซึ่งตอนนี้อาจารย์ของนางก็ไม่ได้ออกมาด้วย จึงเหลือเพียงนางตัวคนเดียว ดังนั้นจึงทำให้นางทำตามคำพูดของบรรพบุรุษได้ โอ้ เจ้าหนูหลิน เจ้ามีเสน่ห์ไม่เบาเลยนี่ ขนาดกายวิญญาณนิรันดร์ก็ยังเอ่ยปากขอติดตามเจ้าด้วยตัวเองจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา ข้าไม่ชอบแบบนี้เลย หลิงหยุนได้แต่แสดงสีหน้าอิจฉาออกมา หลินเทียนได้หันมาออกไปทางทั้งสองคน ก่อนที่เขาจะมองกลับมาทางหยาเอ๋อแล้วพูดออกมาว่าตราบใดที่เจ้าไม่ว่าอะไรข้าก็ไม่มีปัญหาหรอกนะข้ายินดีเสมอ แต่ให้พูดตามตรงแล้วศัตรูของข้ามีอยู่รอบด้าน ดังนั้นการที่เจ้าติดตามข้าแบบนี้ มันอาจจะเป็นอันตรายกับเจ้าเปล่าๆ เจ้าอุตส่าห์ล่วงเกินตำหนักกระบี่มรดก เพื่อข้าและท่านอาจารย์แล้ว คิดว่าข้าจะกลัวงั้นหรือ ยิ่งไปกว่านั้นคือเจ้าไม่ได้พูดหรือไงว่าเราเป็นสหายกัน ในเมื่อเป็นสหายกันแล้วศัตรูของเจ้าก็คือศัตรูของข้า ก็ต้องเผชิญหน้ากับพวกมันไปด้วยกัน หย่าเอ๋อได้แต่กระพริบตาปิบๆก่อนจะพูดต่อว่า แม้ว่าระดับพลังของข้าจะไม่สามารถเทียบกับเจ้าได้ แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นภาระอะไรกับเจ้า นางได้พูดต่อก่อนที่จะยื่นมือออกไป และชี้ไปที่ลำคอของเขา ลองดูที่ด้านหลังคอของเจ้าสิ หลินเทียนได้แต่ผงะไป ขณะที่จระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนก็ต่างพากันหันมาออกไปที่ลำคอของหลินเทียน มันเป็นตอนนี้เองที่สีหน้าของจระเข้เบญจธาตุได้เปลี่ยนไปทันที เพราะมันพบว่ามีอักขระโบราณแปลกๆที่มีอักขระพอๆกับมดเลยก็ว่าได้ นี่มันอะไรกันจระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไป หลินเทียนได้กวาดจิตสัมผัสของเขาออกไป ก่อนจะพบกับมันเช่นกัน ซึ่งนี่ทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปโดยทันที มีคนใช้สมบัติหายากติดตามเจ้า โดยที่สามารถวางตาประทับลงบนร่างของเจ้าได้ แม้ว่าเจ้าจะอยู่ไกลขนาดไหน แถมมันยังค้นพบเจ้าได้ ไม่ว่าเจ้าจะไปยังที่แห่งไหน ก็สามารถระบุตำแหน่งของเจ้าได้อย่างง่ายๆ หย่าเอ๋อได้อธิบายออกมา นี่จึงทำให้สีหน้าของหลินเทียนเปลี่ยนไปอีกครั้ง เพราะว่ามันปรากฏขึ้นมาโดยที่เขาไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยซ้ำ และหากว่ามันไม่ได้เป็นเพราะหย่าเอ๋อได้เตือนเขาขึ้นมาแล้วก็ เขาก็ไม่มีทางเลยที่จะรู้ว่าอีกฝ่ายสามารถทำเช่นนี้ได้ ซึ่งการทิ้งตาประทับเอาไว้เพื่อบอกตำแหน่งของเขา มันจะต้องไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆ สามารถวางตาประทับที่บอกตำแหน่งของเขาได้งั้นหรือ ถ้าข้าจะไม่ผิดแล้วแล้วก็นิกายปีศาจเองก็มีสมบัติแบบเดียวกันนี้อยู่ ซึ่งมีชื่อว่าตาประทับปีศาจไล่ล่า และตราบใดที่มีกลิ่นอาย หรือว่ารูปลักษณ์ของฝ่ายตรงข้าม ก็สามารถใช้งานมันได้ในทันที ข้าเคยได้ยินมาว่ามันเป็นสมบัติที่บรรพบุรุษที่หนึ่งของพวกเขาเป็นคนสร้างขึ้นมา จระเข้เบญจธาตุได้พูดต่อว่า ยิ่งไปกว่านั้น มันใช้ได้กับแค่ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ต่ำกว่าเขตแดนจักรพรรดิเท่านั้น ดวงตาของหลินเทียนถึงกับหลีเล็กลง ก่อนที่เขาจะส่งเสียงออกมาว่า นิกายเทพปีศาจ ระหว่างนั้นประกายแสงสีทองอลามก็ได้ผวยพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา พร้อมทั้งโถมไปยังตาประทับที่อยู่ตรงลำคอของเขา เพื่อทำลายมันทิ้งไป ทว่าสีหน้าของเขาก็ได้เปลี่ยนไปอีกครั้ง ทว่าด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้กลับไม่สามารถขจัดมันออกไปได้ ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลของนิกายเทพปีศาจ สมาคมวัดโบราณ นิกายหยินหยาง เกาะกระบี่นิรันดร์ต่างก็รวมพลังกันใช้สมบัตินี้ทำให้มีเพียงแค่เขตแดนจักรพรรดิโกลาหลเท่านั้นที่สามารถขจัดมันได้ ให้เจ้าหนูจัดการมันซะ หน้าผากของหยาเอ๋อในตอนนี้ได้ส่องประกายแสงลึกลับออกมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่านางกำลังทำนายบางอย่าง พลางพูดต่อว่ารีบๆหน่อย พวกมันกำลังไล่ตามมาแล้ว และแม้ว่ามันจะเป็นภาพลางๆ แต่มันก็มีแม้กระทั่งเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 7 ตามมาด้วย เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว ก็ทำให้สีหน้าของหลินเทียนและคนอื่นๆ ถึงกับเปลี่ยนไป พลางส่งเสียงออกมาว่า เจ้าหนูทำลายมันซะ มันเป็นเพราะเขตแดนจักรพรรดิระดับที่ 7 มันร้ายกาจมากๆ แถมอีกฝ่ายเองก็ไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียว ดังนั้นมันจึงเรียกได้ว่าเป็นกองกำลังสังหารที่น่าสะพรึงกลัวเลยก็ว่าได้ ซึ่งต่อให้เป็นเสี่ยวไท่ซูเองก็ไม่น่าจะรับมือพวกมันได้ เพราะถึงอย่างไรแม้ระดับพลังของเจ้าหนูจะสูงมาก แต่ก็เพิ่งจะฟักตัวออกมาเท่านั้น ย่าย่า เจ้าหนูได้ส่งเสียงร้องออกมา พร้อมๆกับส่งประกายแสงหกสีออกไปโอบล้อมร่างของเขาเอาไว้ ก่อนที่จะทำลายตาประทับนั้นไป ตัดฉาก ภายในภูเขาที่อยู่ห่างออกไป มีร่างสี่ร่างที่รายล้อมไปด้วยแรงกดดันอันเข้มข้นกำลังพุ่งเข้ามาที่นี่ด้วยความเร็วที่สูงมาก ความเร็วของพวกเขาทั้งสี่สูงมากๆ ถึงขั้นที่เพียงแค่ก้าวก้าวเดียวก็สามารถพุ่งผ่านระยะออกไปได้หลายร้อยเมตร กลิ่นอายของมันหายไปแล้ว หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงอันเย็นเยือกออกมา มดปวก อีกคนก็ได้ส่งเสียงออกมาเช่นกัน ทั้งสี่คนนี้ล้วนแต่เป็นบรรพบุรุษของแต่ละขุมพลัง เพราะว่าขุมพลังพวกเขาล้วนแต่สูญเสียนายน้อยของตัวเองไปด้วยน้ำมือของหลินเทียน จึงทำให้พวกเขาโกรธจัด และเป็นเพราะว่าข้างกายของหลินเทียนก็มีตัวตนระดับจักรพรรดิโกลาหลอยู่ ดังนั้นจึงได้ต้องรายงานเรื่องนี้ต่อบรรพบุรุษ และทำให้พวกเขาออกมาไล่ล่าด้วยตัวเอง แน่นอนว่าที่พวกเขาออกมาไม่เพียงแค่ล้างแค้นเท่านั้น แต่เป็นเพราะว่าหลินเทียนนั้นได้ครอบครองเปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์ข่ายอาคมสังหารอนันตการกระบี่สุกลสวรรค์และเขตวิชาดวงใจสุริยัน ซึ่งมันมีความหมายกับพวกเขาเป็นอย่างมาก และถือได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่าที่แม้จะอยู่ในมือของจักรพรรดิโกลาหลก็ตามที บรรพบุรุษทั้งสี่คนได้รวมตัวกัน พร้อมทั้งอาศัยตาประทับปีศาจไล่ล่าและแกะรอยหลินเทียน แต่ไม่คิดเลยว่าพวกเขาที่เพิ่งวางตาประทับลงไป กลับได้ถูกทำลายลงในพริบตา มันแปลกมากๆ ต่อให้เจ้าอสูรจิ๋วที่อยู่ข้างกายของมัน จะสามารถลบล้างตาประทับได้ก็จริง แต่อย่างแรกต้องสัมผัสได้ถึงมันก่อน ดังนั้นตามปกติแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่อีกฝ่ายจะรู้ตัว ซึ่งเจ้าหนุ่มและเจ้าจระเข้นั่นก็ยิ่งแล้วใหญ่ นี่มันติดปัญหาตรงไหนกันนะ บรรพบุรุษของนิกายเทพปีศาจได้ส่งเสียงออกมาด้วยดวงตาที่เป็นประกายดุร้าย ตัดฉากภายใต้ท้องฟ้าสีครามสว่างไสวหลินเทียนได้เหาะออกไปไกลจากสถานที่แห่งนี้ ต้องขอบคุณแม่นางมากๆ เพราะหากว่าไม่มีเจ้าแล้วอยู่แล้วก็ ผลลัพธ์มันน่าจะย่ำแย่มากๆ หลินเทียนได้หันมาออกไปทางหย่าเอ๋อ เขาไม่คิดเลยว่าสี่ขุมพลังใหญ่มันจะส่งกองกำลังบรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลออกมาไล่ล่าเขา แถมยังวางตาประทับลงมาที่ตัวเขาอย่างลับๆ เพื่อติดตามเขา และนี่มันก็ถือเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ มันเรียกได้ว่าหากว่าหย่าเอ๋อไม่สัมผัสถึงเรื่องนี้แล้วล่ะก็ พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของจักรพรรดิทั้งสี่คน แถมยังมีแม้กระทั่งจักรพรรดิที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่7ซึ่งต่อให้เป็นเสี่ยวไท่ซูก็ยังต้องรับมือได้ยาก ไม่ใช่ว่าตกลงกันแล้วหรือไง ว่าเจ้าจะเรียกข้าว่าหย่าเอ๋อคำพูดว่าแม่นางมันดูห่างเหินกันเกินไป หย่าเอ๋อได้ส่งเสียงออกมา ระหว่างที่พูดอยู่นั้น ดวงตาของนางก็ได้กระพริบปิบๆและให้ความรู้สึกที่งดงามเป็นอย่างมาก หลินเทียนถึงกับอดยิ้มออกมาไม่ได้ ก่อนที่เขาจะตอบกลับไปว่า จะให้เปลี่ยนเลย มันก็คงยังไม่ได้ หย่าเอ๋อได้แต่ยิ้มกลับไป แล้วนี่ข้าติดตามเจ้าได้หรือไม่ คิดว่าข้าพอมีประโยชน์กับเจ้าบ้างไหมล่ะ หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าที่อับอายออกมา เพราะเขาไม่คิดเลยว่านางจะกล้าถามออกมาเช่นนี้ตราบเท่าที่เจ้าไม่คิดอะไรมากก็ตามสบายเลย เขาได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม หย่าเอ๋อได้พยักหน้าตอบกลับไปว่า ก็ถือว่าเจ้าตกลงแล้วนะ ใบหน้าของนางได้เผยรอยยิ้ม พร้อมกับแก้มสีแดงอ่อนๆ ที่ให้ความรู้สึกน่าหลงใหลออกมาอย่างแท้จริง จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ข้างๆเอง ก็อดถามออกมาไม่ได้ว่า แม่หนูน้อย เจ้าทำนายเรื่องของเจ้าหนูหลิน รวมไปถึงเรื่องของจักรพรรดิทั้งหลาย แต่กลับไม่ได้รับผลกระทบเลยงั้นหรือ ไม่ใช่ว่าตามปกติแล้ว ผู้พยากรณ์จะต้องจ่ายบางสิ่ง เพื่อแลกกับการทำนายแต่ละครั้งไม่ใช่หรือ ต่อให้เจ้าเป็นกายวิญญาณนิรันดร์ที่มีสัจธรรมคอยคุ้มกันและคอยปกป้อง แต่อย่างน้อยๆก็น่าจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไม่ใช่หรือทำไมข้าจึงรู้สึกว่าเจ้าไม่สูญเสียอะไรเลยล่ะ ข้าเองก็คิดแบบเดียวกัน หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้หันมองออกไปทางนาง และพบว่านางเองก็ไม่ได้สูญเสียอะไรไปจริงๆ จากการที่นางทำนายเรื่องราวของจักรพรรดิโกลาหลไปถึง4คน เขาจึงได้พูดออกมาว่า น่าจะเกี่ยวข้องกับคันฉ่องนั่นหรือไม่ เช่นนั้นแหละ อย่าเอ๋อได้พยักหน้าของนางและพูดต่อว่า ด้วยระดับพลังของข้าแล้ว แม้ว่าจะเป็นกายราชัน แต่ว่าการที่ทำนายเรื่องของจักรพรรดิโกลาหล4คน มันก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนออกไปไม่น้อยทว่าด้วยคันฉ่องความลับสวรรค์ของท่านบรรพบุรุษที่หนึ่งแล้ว มันช่วยปกป้องข้าไม่ให้ข้าได้รับผลกระทบอะไรน่ะ นางได้พูดต่อว่า ก่อนหน้านี้ที่ข้าค้นพบตาประทับนั่น ก็เป็นเพราะว่ามันได้แจ้งเตือนกับข้าในขณะที่อีกฝ่ายเพิ่งจะประทับตาลงไปที่ร่างของเจ้าในตอนนั้นจระเข้เบญจธาตุได้แต่พยักหน้าของมัน และพูดต่อว่าที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง แต่เป็นเพราะคันฉ่องนั่นจริงๆงั้นหรือ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆเป็นเพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นมาด้วย อย่าเอ๋อได้เอ่ยปากออกมา ก่อนที่นางจะตระหนักได้ถึงบางสิ่ง จึงได้กลืนคำพูดของตนกลับไป อะไรงั้นหรือ หลิงหยุนได้ถามต่อ มันสร้างขึ้นมาจากอะไรจระเข้เบญจธาตุเองก็ได้หันไปทางนาง ด้วยสายตาที่สงสัยเป็นอย่างมาก อย่าเอ๋อได้ส่ายศีรษะของนาง พร้อมกับตอบไปว่าเปล่าหรอกไม่มีอะไร มันเป็นเพราะว่านางไม่สามารถพูดออกมาได้ตามใจชอบ หลินเทียนได้อยู่ข้างๆเอง ก็ตระหนักได้ว่านางน่าจะรู้เรื่องราวที่ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาจากแก่นพลังชีวิต และก็กะโหลกศีรษะของบรรพบุรุษที่หนึ่ง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะว่าอย่าเอ๋อมีกายราชันแบบเดียวกันกับบรรพบุรุษ ดังนั้นแล้วหลังจากที่ประสานเข้าด้วยกัน ก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เขาได้แกมออกมาเพื่อขัดจังหวะคำพูดของจระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนก่อนจะพูดออกมาว่า อย่าถามอยู่เลย รีบไปยังดินแดนหลับไหลกันเถอะ